ช.เพื่อเอาผิดผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับไล่มาตั้งแต่ผู้ว่าการยันถึงรองผู้ว่าการแล้วก็ผู้อำนวยการ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการจัดทำเงื่อนไข TOR ในการเปิดประมูลนะครับเหตุผลสำคัญก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ประมูลงานว่าจ้างให้มีการก่อสร้างการจัดทำสายส่งไฟฟ้า 19 kV ในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานีนะครับมูลค่า 125 ล้านบาทนะครับโดยมีอายุงาน 720 วันนะครับแต่ว่าบริษัทที่ประมูลงานได้เนี่ยไม่สามารถดำเนินการ แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่ สัญญากำหนดนะครับซึ่งกฟภ.เองก็ใจดีนะฮะอนุญาตให้มีการขยายระยะเวลาให้หลายต่อหลายครั้งนะฮะแต่ถึงยังขยายระยะเวลาอย่างไรก็ ไม่สามารถทำงานแล้วเสร็จนะครับจนในที่สุดกฟภ.ต้องมีหนังสือบอกเลิกสัญญานะครับแล้วในหนังสือบอกเลิกสัญญาก็ระบุไว้ชัดเจนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทิ้งงานเนี่ยกฟภ.จะต้องดำเนินการเรียกร้องเอาผิดความเสียหายเหล่านั้นนะครับแต่ประเด็นปัญหาที่ตามมาก็คือว่าโดยปกติเนี่ยนะครับบริษัทใดก็แล้วแต่ที่มาประมูลงานในหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ย หากไม่สามารถดำเนินการหรือดำเนินงานได้ตามเงื่อนไขสัญญาเนี่ยก็จะต้องถูกส่งไปให้กระทรวงการคลังเพื่อขึ้นแบ็คลิสต์นะฮะจะตัดสิทธิ์ไม่สามารถเข้ามาประมูลงานของหน่วยงานรัฐหรือรัฐวิสาหกิจได้อีกต่อไป แต่ประเด็นปัญหาในกรณีของการไฟฟ้าส่วน ภูมิภาคเนี่ยปรากฏว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยกฟภ.ไม่ส่งเรื่องขึ้นเพื่อขึ้นแบ็คลิสต์นะครับแต่ปรากฏว่ามีการประมูลงาน ก่อสร้างสายส่งในพื้นที่ต่างๆอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย ก็ยังเปิดโอกาสให้บริษัทที่เคยทิ้งงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเข้ามาประมูลงานได้ใหม่นะครับแล้วก็ได้งานไปด้วยนะครับแล้วเราก็ไปดูในเงื่อนไข TOR ใหม่ๆเนี่ยที่เขาได้ประมูลงานไปเนี่ยปรากฏว่ามีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะครับถูกตัดทิ้งไปเงื่อนไขข้อนั้นก็คือการที่บุคคลหรือบริษัทนั้นจะเข้ามาประมูลงานของกฟภ.เนี่ยจะต้องไม่เคยทิ้งงานนะฮะไม่ทำให้กฟภ.เสียหายซึ่งเงื่อนไขเนี่ยถูกตัดทิ้งไปนั่นก็แสดงให้เห็นว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเอื้อประโยชน์นะครับให้กับบริษัทดังกล่าวเนี่ยโดยการตัดเงื่อนไขจนในที่สุด บริษัทนี้สามารถมาประมูลงานได้ของกฟภ.อีกหลายร้อยล้านนะ137 ล้านและอีกหลายโปรเจกต์หลายโครงการทั่วประเทศ การกระทำหรือพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยส่อนะไปในทางการเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง วัสดุภาครัฐอย่างชัดเจนนะครับเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่ปปช.จะต้องดำเนินการไต่สวนสอบสวนเพื่อเอาผิดบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งกระบวนการมาลงโทษต่อไปวันนี้สมาคมเลยจำเป็นที่จะต้องมาร้องให้ปปช.ดำเนินการสอบสวน นะฮะไต่สวนแล้วเอาผิดอย่างจริงจังครับ
ไอโครงการแรกที่ทิ้งไปนี้มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
125 ล้านบาท และโครงการใหม่ที่เขาได้ใหม่เนี่ยมูลค่า137 ล้านบาทนะครับซึ่งจริงๆแล้ว โดยหลักเนี่ยนะฮะโดยหลักที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้กำหนดไว้เนี่ยถ้าบริษัทไหนหน่วยงานไหน รับประมูลงานไปแล้วแล้วทำไม่สำเร็จแล้วทิ้งงานเนี่ยจะต้องถูกขึ้นแบ็คลิสต์แต่ว่ารายนี้ กลับไม่ถูกขึ้นแบ็คลิสต์แถม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังไปตัดเงื่อนไขใน TOR ใหม่ๆล่าสุดนี้ทิ้งไปว่าไม่เคย ทิ้งงานในโครงการของรัฐ เนี่ยมันเป็นดัชนีชี้วัดได้ชัดเจนว่ามีพฤติการในการที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทนี้โดยตรง
ที่ว่าตัดเงื่อนไขไปเนี่ยวันที่เท่าไหร่ระบุได้ไหมครับ
ในสัญญานี้น่าจะเป็น ปี 60 หรือ 661 เนี่ยนะครับ ในการตัดเงื่อนไขสัญญาดังกล่าวทิ้งไปนะครับ
ที่แล้วเขามาได้งานเพิ่มอีกไอ้130 ล้านนี่อีกกี่แห่งหรือว่าอีกกี่งาน
137 ล้านเนี่ยได้ทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ ทางภาคเหนือที่จังหวัดแพร่ด้วยทางภาคอีสานก็มีนะครับ
เราได้ตรวจสอบไหมครับว่าบริษัทดังกล่าวนี้เกี่ยวพันกับ ใครอะไรยังไงถึงทำไมมีเส้นสายได้ขนาด
ยังไม่สามารถตรวจสอบไปถึงฮะผมชี้ชัดแค่ว่ามีพฤติการที่อันควรเชื่อได้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะกระทำการในลักษณะของการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทนี้โดยตรงนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทุกเงื่อนไขของ TOR ที่กฟภ.เคยทำมาเนี่ยจะปรากฏเงื่อนไขว่า ห้ามบริษัทที่เคยทิ้งงานนะฮะของกฟภ.